Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกันสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง กันนะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวซาเนมิกันนะอ่าเสาหลักลมนะฮะท่านผู้ชมนะเออเสาหลักวายุหรือว่าเสาหลักลมนั่นเอง โอเค คนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มันก็จะมีอ่า skill สองท่าหลักนะท่านผู้ชมนะที่ผมจะเล่นนะครับ มันจะมีในส่วนของอ่ากระบวนท่าที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะกับกระบวนท่าที่สี่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมอ่า second form กับในส่วนของอ่า flow form นะท่านผู้ชมนะอืมก็ผมจำชื่อเต็มๆมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เราจะรู้จัก skill เดี๋ยวผมเอามาในส่วนของ second form ก่อนนะครับ แล้วก็
してやるよ。
เอา skill ประสานมานะท่านผู้ชมนะ ของโอบาไนนะครับ มาคนดูเราจะมาใส่กันเลยนะครับ คนดูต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 ูอ่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำในคลิปสำหรับคนที่อยากไปซื้อมาเล่นนะครับ มีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox แล้วก็ Nintendo Switch เลยนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาทดสอบ skill กันของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่มาแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวเราเริ่มจากการใช้ skill ปกติก่อนครับ การตีปกติของเจ้าตัวอ่าซาเนมินะท่านผู้ชมนะ เสาหลักลมหรือว่าเสาหลักวายุนั่นเอง กดตีกด X ปกติ ตีปกติหกฮิตนะท่านผู้ชมนะ ดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกด X นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเล่นใช้จอย Xbox นะ ดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค นะท่านผู้ชมนี่ดูนะ นี่นะครับ อ่า นี่คือโจมตีปกติแบบเบานะครับ กด X บนเจ้าตัวจอยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นการโจมตีหนักนะฮะท่านผู้ชมนะ ถ้าแบบไม่เดินนะครับ กด Y นะฮะท่านผู้ชมนะ โจมตีหนัก Heavy Attack นี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบใช้คลื่นผ่าพายุลงไป นี่เป็นไงล่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะย่าหวานเจี๊ยบย่านี่เห็นไหม เอาใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เรากดเดินอืออ่าโอเค นี่เป็นการกดอ่ากด Y โจมตีหนักนะครับ ถ้าเราเดินไปด้วยแล้วเราใช้ skill Y ไปด้วยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคนดูนะ เนี่ยดูนะหนึ่งสองสามกด Y นะครับ เดินไปอยู่อย่างนี้แล้วกดอ่า Y บลูมเข้าไปนะ มันจะเป็นการแบบพุ่งชนนะฮะท่านผู้ชม ดูนะเออหนึ่งสองสามนี่นะครับ เห็นไหมพุ่งเข้าไป ดูนะย่านี่ วิ่งไปแล้วกด Y นะท่านผู้ชม นี่จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะส่วนต่อมาก็จะเป็นการกระโดดแล้วโจมตีนะ กดกระโดดแล้วกด Y นะครับ กดกระโดดแล้วกดโจมตีหนักนะ นี่ปึ๊บ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมปึ๊บแล้วก็บูงอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเรากระโดดแล้วเราคุมทิศทางการเดินด้วยแล้วกด Y เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอ่าการพุ่งเข้าไปฟันแบบนี้เลยครับดูนะย่าอ่าโอเค นี่นะฮะให้รู้ไว้นะครับ เวลาเราเดินนี่ skill มันจะแบบพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะ เวลาเราใช้ปราณหรือว่าพลังปราณหรือว่าการโจมตีหนักนะท่านผู้ชมดู นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนต่อมาก็เป็นการใช้ skill เสริมนะท่านผู้ชมนะเป็นอ่า skill จับนะครับท่านผู้ชมกด R นะครับกับ X พร้อมกันนี่เข้า cutscene เตะเข้าไปอย่างนี้ นี่ให้ดูใหม่ปึ๊บกด R กด X นี่นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะฮะกด R กด X อือเหอเตะ หวานเจี๊ยบเอาใหม่ R X นี่ ย่า อ่าประมาณนี้เลยนะครับต่อไปก็เป็น R แล้วก็ Y นะท่านผู้ชมนะ นี่ R แล้วก็ Y จะเป็นการแบบเปิดพายุนะเป็นกระบวนท่าของเขานะครับ นี่ เป็นกระบวนท่าที่สี่นะท่านผู้ชมนะ เป็นมาเปิดพายุกด R แล้ว Y นะท่านผู้ชมนะ นี่ R แล้วก็ Y นะเป็นการตัดคอมโบ อ่าประมาณนี้เลยนะครับส่วนต่อมาเป็น R แล้วก็ B นี่นะครับเป็นการแบบพุ่งเข้าไปฟันนะดูนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ R แล้วก็ B นี่ที่จริง skill เขาค่อนข้างไกลนะถ้าเรากดเราเราสามารถกด R แล้วก็ B ค้างไว้ได้แบบนี้ นี่เป็นการพุ่งไปฟันแบบไกลมากเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าดูนะผมลองระยะไกลอย่างนี้ดู สุด map แล้วก็กด R แล้วก็ B ค้าง โอ้โหถึงนะครับไกลอยู่นะเนี่ยคนดู R แล้วก็ B นี่นะถึงอยู่นะครับไกลไกล เห็นไหมเห็นไหมใช้งานได้ใช้งานได้ฟึบกด R แล้วก็ B yes เลยนะครับ ส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะเป็นการเปิดปานนะท่านผู้ชมเปิดปานยังไม่ลง ulti นะต้องเก็บอ่าครบสองหลอดนะท่านผู้ชมเราตีไปเรื่อยๆจนเก็บอ่าให้มันขึ้นเลขสองนะครับหรือว่าเก็บครบสองหลอดสีเหลืองแถบด้านล่างอ่ะคนดูเปิดปานต้องกด แอล ที นะท่านผู้ชมนะ แอล ที หนึ่งครั้งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นการเปิดปานนะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีออร่าขึ้นมานะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เราก็เวลาเราฟันปกติมันก็จะมีติด cutscene เห็นไหมให้มันติดครบ combo นี่เออ <coughs> โคตรตึงก็ตึงเอาใหม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ย่า นี่ โอ้โหดจัดคนดู ดูหนึ่งสองสามสี่ห้า อือ อ่า หวานเจี๊ยบโอเค ทีนี้นะครับมาพูดถึง ultimate นะมันจะมีแบบว่าอ่าหลอดเดียวนะท่านผู้ชมนะกับแบบดูโอนะครับแต่ผมปรับให้มันเป็นหลอดเดียวก่อน special นี่หลอดเดียวนะอันนี้เป็นอ่ากระบวนท่าแรกนะที่ผมเอามาดู เป็นกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับ โอ้โคตรโหด หยออือ ตัดพายุคนดู นี่เห็นไหม อีกทีหนึ่ง ย่า ตัดพายุนี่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  อ๋อ เออ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นกระบวนท่าที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอากระบวนท่าที่สองออกมานะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็มาเลือกใหม่นะครับเวลาก่อนที่เราจะเล่นเราก็ควรเลือกกระบวนท่านะกด แอล ที อาร์ ที เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับด้านล่างซ้ายมือนะ เมื่อกี้เราเอา second form มากระบวนท่าที่หนึ่งเราจะเอา full form นะครับกระบวนท่าที่สี่มา
再起不能にしてやるよ。
โอเค ไปฮะ รอบนี้ขอใส่กับอาคาสะ มาคนดูเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับอันนี้เป็นกระบวนท่าอีกกระบวนท่าหนึ่งนะเป็น full form นะครับกระบวนท่าที่สี่นะของซานิมิ ดูนะ กด อาร์ ที ไป อือ นี่ อือ โอ้โหโคตรเท่คนดู พายุเลยอ่ะ อือหือ หวานเจี๊ยบ
ならこのカスが
อีกรอบหนึ่งฮะ ย่า อืมดาบสีเขียวงดงาม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหขาดไหมน่ะน่าจะขาดนะเวลาเปิดปานใส่ โหดอยู่นะคนดูอีกรอบนึงให้ดูให้ดูให้แบบชัดๆอันนี้เป็นกระบวนท่าที่สี่นะครับ กี่วะโอ้ อุ้ยสามสิบหกสามสิบเจ็ดฮิตเลยเหรอน่าจะเยอะสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะเกือบครึ่งหลอดเลยอะ skill ในส่วนของอ่า damage hit นะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะ อ่าใช้ skill ที่มันลิงก์กันนะนี่เห็นไหมมันจะมี duo ultimate นะถ้าเราเลือกตัวมาถูกนะท่านผู้ชมนะอ่าถ้ามัน sync กันนะครับอ่าลองกดดู
仕掛けよう。
นี่ duo ultimate
俺から行く。
อันนี้ของผมเป็นอ่าประสานกันกับเอ่อเจ้าตัวโอบาไนนะ skill <coughs> นี่เข้าไป โอ้โหโคตรโหด
あとは頼む。
<coughs> หวานเจี๊ยบเลยนะฮะอีกรอบนึง
仕掛けよう。
เออ
俺から行く。
<coughs> โคตรแรง หวานเจี๊ยบ
あとは頼む。
อ่า นะครับประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นจริงๆดูนะครับว่าเป็นยังไง เจอกับคอมซะหน่อย โอเคเอาแบบ hard นะท่านผู้ชมนะ แต่ผมจะเอากระบวนท่า แรกเข้ามาก่อน
再起不能にしてやる。うん。
เจอใครดี เอาตัวไหนดีทามายุไหม อย่างนี้ทามายุก็ได้นะครับ
様との時間を
โยชิโร่กับทามายุนะ
なぜそうもこ。
สุ่มมา ไป let's go นี่ต้องใช้ใช้ฝีมือนะท่านผู้ชมนะเวลาเล่น แหวง ไคชิน อ๋ออือสวยครับ เออ
危ない。
เอ้ยยะ
あとは頼む。
สวยติดครับ สวยอือ อุ้ยโดนจับ อือ
手伝いますよ。
สวยอย่าอือ
俺が出る。
สวย
あとは頼む。
สวยเรียบร้อยครับอย่างนี้ อุ้ย โอ้โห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 ดโหดโหดใช้ได้เออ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  ไอพวกบอท hard มันจะติด combo เราดีนะท่านผู้ชมนะ
俺が交代してやってもいいぞ。
เออ นี่
危ない。
ปึ๊บสวยครับ
あとは。
นี่เรียบร้อยครับเข้า ulti เลยโดนกระบวนท่าที่หนึ่ง เรียบร้อย อือหือ พายุตัดผ่าน ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามฮิต นี่เรียบร้อยครับ โจมตีโคตรไกลอ่ะ เออ อุ้ย สวย สวย
やるな。
เออ นี่ อุ้ย
危ない。あとは頼む。
อุ้ยโอ้โหโหกดกันไม่ได้คนดูเออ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 เวลาติด combo กับพวกบอท hard นี่ผม กันไม่ค่อยไหว
頭を冷やす。
โอ้โหโอ้ยมันหลบดีนะพวกบอท hard โอ้โหเรียบร้อยเข้า cutscene ซะด้วย
私も手伝いましょう。
อ้าว ปะไตรฮิก อ๋อมีห่วงมีห่วง แต่บู นี่สวยครับ
俺が交代してやってもいい。
เออเออ
油断してはダメです。
เออเออ
危ない。
เฮ้ย
あとは頼む。
ย่า โอ้โหเฮ้ยมันปัดเราได้ไงวะคนดูนี่อะสิ เอาสิวะ นี่ โอ้โหโอ้โห
俺が出る。
สวยสวย นี่นี่
あとは頼む。
skill ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะคุณดูต้องระวังให้ดี มา นี่ สับเรียบร้อยดิอย่างนี้
やるな。
อย่า โอ้โห โดนตุ๋ยหลัง บ้าเอ้ย เราเสียจังหวะนะครับ ฮึบพุ่งเลยสวย พุ่งเลยตรงนี้สเต็ปนี้ครับคนดู นี่ นี่สวยครับ มาดิ นี่เอาสิ อือ
危ない。
ปึ๊บสวย
あとは頼む。
โดนปิ้วเรียบร้อยครับ กระบวนท่าที่หนึ่ง อือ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  ตัดผ่านพายุ โหจัดอันนี้ผมจำชื่อไปนะผมพูดมั่วนะครับคนดูขออภัยด้วย เดี๋ยวมีพวกเบียวมาด่าผมอีกพี่โค้กแม่งมั่วจัดนี่ โอ้โห นี่มันติด combo ดีนะติด combo โคตรดีอ่ะ เออ
俺が危ない。
มาดิ
あとは頼む。
สวยอย่างงั้นแหละอ้าว อะไรไม่โดนได้ไงวะอุ้ยมันติดบูทโอ้โห ไอ
息が上がっているぞ。大丈夫。
้ รัวๆเลยกู นี่เอาสิ
俺が交代してやってもいいぞ。
เออ
頭を冷やせ。
นี่
危ない。
เออ
あとは頼む。
โอ้ย โอ้ย โคตรเบอร์คนดูดูดิ นี่เอาสิ โทษทีว่าน้องพี่มีตัดพายุ เออฟุยงต้องรีบจบนะคนดูนะ นี่
頭を冷やせ。危ない。
เออ เรียบร้อยดิครับนี่ โดนกระบวนท่านี้รับรองไปหวัน อือ ซาเนมิตัดผ่านแรง อืมมาดิชวง เออชวง เวอร์เวอร์เวอร์จัด เวอร์จัดอะไรพี่ชายในจริง โอ้โหแม่งกดไวกว่าเราอีกนะ อือหือเว้ยหนักหน่วงว่ะหนักหน่วงหนักหน่วง จริงๆซานิมิมันโหดนะคนดูนะมันอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละ เนี่ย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 ผมติด skill รัวๆเลย
その調子です。
俺危ない。
เออ
あとは
สวย นี่เฮ้ยโอ้โหมันกระแทกก่อแตก โอ้โหมันมีท่ากระแทกก่อแตกด้วยว่ะไอ้นี่แม่งแจ๋ว ถือว่าสูสี นี่
頭を冷や、俺が出る。
สวย นี่เอาดิ ติดคอมโบ นี่เอาดิ นี่ดิ
俺が交代してやってもいいぞ。
手伝いますよ。
อือ สวย โอ้ยวืด เออ เอ้ยอุ้ย นี่อือหืออือหืออือหือ โอ้เป็นงานใหม่ไอตัวนี้แม่งผมสู้ยากอยู่นะนี่อย่างนี้ นี่ ออกมาครับถอยออกมา
俺が交代してやってもいいぞ。頭を冷やせ。
เฮ้ย บงสวยบง นี่สวยอือเรียบร้อยครับอืมจบเกมโหดอยู่นี่ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับซาเนมินะท่านผู้ชมนะนี
うまくいったな、
่ ก็ประมาณนี้ละกันเสาหลักลมนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ไปซื้อกันมาได้นะลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำนี้ในคลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ก็จะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าบายใจบายจู้
忍。